อยากเข้าไปเดี๋ยวหัวฉันเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นั่งเลยปักไข่ปักไข่เข้าไป
<laughs>
บอยไปเลยน้อง ลูกนี้ ลูกไป
โซดาออกนอกไปยิบไหมน้องไป
นี่เอาไงนี่
ไหนน้องที่ไปแก๊ปไหนที่ไปแก๊ป ไหนอยู่นี่
ไหนดูไหน ไหนไหนเดี๋ยวอย่าโยนอย่าโยนเดี๋ยวโดนของ
โดนของโซดาโดนของ
ไหน โอ้ยอยู่ไหนนั่นนั่นนั่น โอ้นี่นี่นี่ ไหนดู นี่วันดีวะ
ไม่ได้ใต้คุณเลยก้าก็ไม่เห็นทิศ เอาได้ไปทำไมแป๊บแป๊บแป๊บ ชินบิเชน ไหน ไม่เป็นไรเอาสนะมาสวัสดีครับไป พอยัง ไม่ต้องเข้ามา ยิ้ม สวัสดีครับด้วยพอแล้ว ครับ